สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตอนเช้าเนี่ยตั้งใจไว้อย่างดีเลยนะ ว่าเดือนนี้จะเก็บเงินให้ได้ แต่พอตกเย็นเท่านั้นแหละ เอ้า เผลอเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคำตอบทางจิตวิทยานี่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยแหละครับ โอ้โห คำถามนี้ผมว่าน่าจะจี้ใจดำใครหลายคนเลยใช่ไหมครับไอ้ความรู้สึกที่ว่าวินัยทางการเงินของเราเนี่ย มันค่อยๆละลายหายไปพร้อมกับพระอาทิตย์ที่ตกดิน มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมาก แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วย และนี่แหละครับ คือคู่ชกหลักของเรื่องในวันนี้เลย การต่อสู้ภายในหัวของเราระหว่าง การใช้พลังใจเพียวๆ ที่มันทั้งเหนื่อยทั้งมีวันหมด เหมือนแบตเตอรี่ เทียบกับการสร้างระบบที่ฉลาดกว่า ที่ทำงานให้เราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาดูกันว่ากับดักที่ว่าเนี่ย กับดักที่ทำให้คนส่วนใหญ่เลยนะ เก็บเงินไม่เคยจะอยู่หมัด มันหน้าตาเป็นยังไง นั่นก็คือการที่เราไปฝากความหวังไว้กับสิ่งที่เรียกว่า ความพยายาม นี่แหละครับ คือความเชื่อที่ฝังหัวคนส่วนใหญ่เลยก็คือการออมเงินเนี่ย มันคือบทพิสูจน์วินัย คือการวัดว่าใครพยายามได้หนักกว่ากัน ใครมีความเข้มแข็งทางจิตใจมากกว่ากัน ซึ่งผมจะบอกว่า จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะ เขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะ ในทางจิตวิทยาเนี่ย พลังใจของคนเรา มันก็ไม่ต่างอะไรจากแบตเตอรี่มือถือเลยครับ มันมีขีดจำกัดของมัน แล้วมันก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน คำนี้สำคัญมากเลยนะครับ DecisionFatigue หรือแปลตรงๆก็คือ ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ ทุกครั้งที่เราต้องเลือกไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ตั้งแต่เช้าจะใส่เสื้อสีอะไรดี จะกินอะไรเป็นมื้อกลางวัน ตอบอีเมลลูกค้าคนไหนก่อน ทุกการตัดสินใจมันกำลังค่อยๆ สูบพลังงานจากแบตเตอรี่ก้อนนี้ไปทีละนิดๆครับ สไลด์นี้อาจจะดูวิชาการนิดนึงนะ แต่เชื่อผมเถอะ มันสำคัญมากจริง ๆ นี่คือทฤษฎีของ Daniel Kahneman เจ้าของรางวัลโนเบลเลยนะ เขาบอกว่าสมองเรามี สอง ระบบที่ทำงานแข่งกันอยู่ครับ System ทู หรือสมองช้าเนี่ย คือสมองส่วนเหตุผล คิดวิเคราะห์ แต่ข้อเสียคือมันกินพลังงานเยอะมาก แล้วก็เหนื่อยง่าย ส่วน System วัน หรือสมองเร็วเนี่ย จะใช้สัญชาตญาณทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าเยอะเลย และนี่แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย หลังจากที่เราใช้สมองส่วนเหตุผล หรือ System ทู มาทั้งวัน พอตกกลางคืน แบตมันก็หมดแล้วสิครับ ทีนี้ใครจะมาคุมล่ะ ก็เจ้าสมองส่วนสัญชาตญาณหรือ System วันนั่นสิครับ มันจะเข้ามา take over ทันที นี่แหละคือคำตอบว่าทำไมตอนดึกๆ เราถึงตะบะแตกง่ายนัก ไม่ว่าจะเรื่องช้อปปิ้งหรือเรื่องของกิน ประโยคนี้คือคมมากเลยครับ สรุปทุกอย่างไว้หมดเลย เห็นไหมครับว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาจากการมีพลังใจที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่น แต่มาจากการรู้จักออกแบบชีวิตของตัวเอง ซึ่งนี่แหละครับ จะพาเราไปสู่ทางออกของปัญหานี้ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจรากของปัญหาแล้ว ก็ถึงเวลาพลิกเกมกันสักที ในเมื่อพลังใจมันเป็นสิ่งที่พึ่งพาไม่ได้ เราก็ต้องเลิกพึ่งมันครับ แล้วหันมาสร้างสิ่งที่ฉลาดกว่า ทนทานกว่า ที่เรียกว่าระบบขึ้นมาแทน หัวใจของมันก็คือ คนที่เขาทำสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้พยายามฝืนธรรมชาติสมองของตัวเองนะครับ เขาแค่ยอมรับว่า เออ สมองเรามันมีจุดอ่อนตรงนี้นะ งั้นเราก็สร้างทางลัด สร้างระบบขึ้นมา เพื่อข้ามจุดอ่อนนั้นไปเลยดีกว่า และนี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่าเป็นไม้ตายเลยก็ว่าได้ เป็นสิ่งที่คนรวย คนที่เก็บเงินอยู่ทั่วโลกเขาใช้กัน มันคือกฎง่ายๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ที่เรียกว่า จ่ายให้ตัวเองก่อน ซึ่งอาวุธลับที่ทำให้กฎนี้ทรงพลังก็คือ ระบบอัตโนมัติครับ ลองดูสมการนี้กันนะครับ นี่คือวิธีคิดแบบเดิมๆ ที่คนส่วนใหญ่ทำกัน คือได้เงินมาปุ๊บก็เอาไปใช้จ่ายก่อนเลย เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ ซึ่งผลลัพธ์ส่วนใหญ่มันก็มักจะไม่เหลือใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ลองดูวิธีใหม่นะครับ แค่เราสลับที่มานิดเดียว จากรายได้ลบรายจ่าย มาเป็นรายได้ ลบเงินออมก่อนเลย เราเปลี่ยนให้เงินออมกลายเป็นรายจ่ายก้อนแรกที่ต้องหักออกไปทันทีที่เงินเดือนเข้า ที่เหลือเท่าไหร่ ค่อยเอาไปบริหารจัดการเพื่อใช้จ่าย แค่นี้เองครับ แต่ผลลัพธ์ต่างกันฟ้ากับเหวเลย แล้วทำไมไอ้ระบบอัตโนมัติมันถึงได้ผลดีขนาดนั้น เพราะมันเหมือนเป็นการแฮกสมองเราทางอ้อมครับ อย่างแรกเลย มันใช้หลัก the default effect คือทำให้การออมเป็นค่าเริ่มต้นไปเลย ไม่ต้องคิด สอง คือ loss aversion คือพอเงินมันถูกย้ายไปเป็นบัญชีออมแล้ว เราจะไม่รู้สึกว่าเสียเงินก้อนนั้นไป และข้อ สาม ที่สำคัญที่สุด คือมันตัดขั้นตอนการตัดสินใจที่ต้องใช้พลังใจออกไปจากวงจรโดยสิ้นเชิง แล้วถ้าจะเริ่มทำล่ะ ยากไหม บอกเลยว่าง่ายมากครับ มีแค่ สาม สเต็ปเท่านั้นเอง หนึ่ง. ตัดสินใจแค่ครั้งเดียวครับ ว่าจะออมเดือนละเท่าไหร่ ที่บัญชีไหน สอง. ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติในแอปธนาคารเลย ให้มันตัดจากบัญชีเงินเดือน เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ส่วนที่จะสรุปว่าเราจะเปลี่ยนจากการพยายามเก็บเงินที่มันเหนื่อยแสนเหนื่อย ไปสู่การสร้างความมั่งคั่งแบบชิลๆ แทบต้องไม่ต้องออกแรงได้ยังไง เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือทำให้การออมเงินมันกลายเป็นเรื่องที่ล่องหนไปเลยค่ะ คือมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเหมือนเราจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งตัดสินใจ ไม่ต้องไปใช้พลังใจสู้กับมันทุกเดือนอีกต่อไป และผมขอปิดท้ายด้วยประโยคนี้ที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ลองนึกภาพแบบนี้ดู การที่เราสละเวลาตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติในวันนี้ มันก็เหมือนกับตัวเราในตอนนี้ที่มีสติ มีเหตุผล มีพลังใจครบถ้วนกำลังแพ็คของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุด นั่นคือความมั่นคง แล้วส่งไปรษณีย์ข้ามเวลาไปให้ตัวเราในอนาคต ที่วันนั้นอาจจะกำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้ เป็นคอนเซปต์ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ